สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 20 มิถุนายน 2566 นะครับ พาท่านผู้ชมครับเดินทางนะครับ มาหาครูบาครับพี่น้องครับ พามารับชมนำกันครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 นะครับพี่น้อง FC ท่านผู้ชมถามเข้ามาหลายครับ เลขติดครูบาเนาะพี่น้องครับ เดินดีทั้งปีนะพี่น้องเด้อครับ ใครมีตัวที่ชอบนะครับเนาะ มาจับประกบเลขติดครูบาได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ เดินดีทั้งปีนะครับผม เอามาฮอดมาถึงนะครับ เข้าไปกราบนมัสการครูบานำกัน ไปรับชมรับฟังนำกันพี่น้องนะครับเนาะ เลขติดนี่ถือว่ายังไม่หลุดเนาะพี่น้อง กราบนมัสการครับผม
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับ
ค่ะ
เลขติดเนาะครูบาเนาะครับ นี่ครับท่านผู้ชม 678 เนาะครับพี่น้อง เลขติดก็ถือว่ายังเดินดียังไม่หลุดนะครับ จับคู่เพิ่งหลุดเด้อพี่น้องเด้อครับ ของครูบาเพิ่งหลุดนะครับ เอาต่องวดครับผม
บ่เข้าที่เนาะ
ครับ <laughs> ครูบาก็ย้ำอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ถ้ามีตัวชอบนะครับ จับใส่เลขติดครูบาได้เลยนะครับผม ติด 789 โอ้ เอาท่านผู้ชมมักนำครูบาอยู่ครับงวดนี้ครับ สูตร 1 3 4 5 สูตร 2 7 8 9 โอ้ ชนกันเลยครับครูบา
ชนกัน
ชนกันเลย
คันเอาก็คือ 7 กับ 9 เนาะ
ครับ วิ่ง 7 กับ 9 ครับท่านผู้ชม 37 38 39 47 48 49 57 58 59 โอ้ ครับ งวดที่ผ่านมานี่ครับ 59 นี่มักหลายพี่น้อง
1 พค
ครับ 1 กค ครับปู่ 1 กรกฎาคม 66 ครับ บ้านโนนบ่ครับครูบา <laughs> อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชม ครับ เน้นให้เลย จังไหนคือมักหากับ757ครับครูบา
มันคิดว่ามันหามันมาแต่ว่ามันจักสิมาตัวใด
ครับ
อืม
ครูบาว่าหาจะมามั่นใจว่าหางวดนี้หาจะมา
แม่น
ครับก็เลยประกบตัวเด่นนี่เลย7
75ตัวเดียว
75ตัวเดียว
ท่านผู้ใดบ่มักตัวนี้ก็ตัดทิ่มเลยเด้อนี่
ครับ ตัดเล่นมาครูบา
อืม
แม่น
8นี่บ่ค่ะ
ครับ
ตัดออกไปเลย8
8โบเดนบ่ครูบา
บ่เด่นของครูบาบ่เด่น
8 โบเดน ถ้าเด่นนี่ เด่นนี่คือเด่น7กับ
แม่น
9ถ้าครูบาคิดว่า5จะมากับจับซะเลย57 59มาครูบา
แม่น
ครับ
แต่ว่า <coughs> ตามครูบาเฮ็ดนี่มัน
ครับ
ซุมนี้นี่บ่มีเด้ มันสิเหลือแค่ตัวเดียวนี่
ซุ่มในนี่บ่มี
อืม
แม่น
เหลือแค่57ตัวเดียว
แม่น
โอ้
ตามหลักสูตรว่า
ครับ แต่ว่านี่คือเต็มสูตรเนาะครูบาเนาะ
แม่น
ครับผม
แต่ข้างนอกสูตรเนี่ยถ้าเก้ามันสิมีเก้ามีตัวเดียว
ตัวใดครับครูบา
มีตัวนี้
ครับ91บ่ครูบา
แม่น
เอาพี่น้องนะครับเนาะ
91
ค่ะ
91ถ้าตามสูตรถ้าเก้าคือ91ถ้าหาที่มีคือหา7คู่เดียว
แม่น
ครับ
คันมันสิมาในสูตรว่า
ครับ
มีตัวนี้ กับอีกกันตัวนึงครูบาจับได้มันสิมี34กับ35
ครับ
ที่แต่ว่ามันนั่นบ่นั่นก็เลยบ่จับให้ก็เลยว่าจับตามสูตรนี่แหละ
จับตามสูตรเนาะครูบาเนาะ
แม่น
ครับผม
ก็เอาตัวเดียวนี่แหละ
ตัวเดียว57เพราะว่าถ้าตามสูตรที่คัด ที่ตัดมาแล้วก็คือจะเด่นแค่57คู่เดียว
แม่น
โอ้ท่านผู้ชม
มี 57ตัวเดียว
มี57ตัวเดียว ครับพี่น้องเอาเมืองทางนี้เนาะครับเนาะ ครับ เลขติดครูบา789วิ่งนี้เด่นหาอยู่แต่ว่าให้วิ่ง7กับ9บ่ครูบา
แม่นอันนี้เลขติดอันนี้
ครับเลขติด จับมาเป็นตัววิ่งให้คือวิ่ง7กับ9นี่ครับสูตร1 3 4 5โอ้สูตร2นี่ตรงกัน
ตรงกันง
ครับถ้าตรงกันนี่ออกได้ที่ครูบาหลายงวดอยู่ครับผม
แม่นถ้าตรงกันนี่บ่พลาดดอก
ครับผม
เพราะเลขติดนี่มันก็บ่พลาดอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่า8นี่ตัดทิ่มซะ
8ตัดไปเลย
แม่น
ติด8ครูบาตัดให้พี่น้อง ครับ ก็จะเหลือแค่37 39 47 49 57 59และสูตร91นี้ไม่ได้ใส่ครับครูบา
ตัว91ที่ครูบาเฮ็ดไล่จับคู่ตัดออกนะ
ครับ ครับผม
มันตัดออกมันสิเหลืออยู่ นี่ตามหลักครูบาเฮ็ดไว้
ครับ ครับ
มันสิมีเหลืออยู่
ครับ
59เอื้อน57 35 34 91 97
ครับ
แค่นี้ละห้าคู่
ที่เหลือคือเหลือ5คู่
แม่น
57 35 34 91 97นี่คือชุดที่ตัดมาบอกครูบา
แม่น
ครับผม
แต่ว่าคันตามล็อกมันสิมีแต่557ตัวเดียว
ครับ
ตามสูตรนี่
ตามสูตรจะเหลือ57ตัวเดียว ครับท่านผู้ชม นะครับเนาะ ครับนี่ครับ FC ถามเข้ามาหลายพี่น้องเลขติดครูบาเนาะครับเนาะครับ ครูบาให้เลยนะครับ
แต่ว่าเอาไปใส่เอาเลขติดนี่แหละไปหาจับเอา
นะครับครูบา
แม่น
90นี่มาได้บ่ครูบา <laughs> ถ้าชอบเก้านี่พี่น้อง90
แต่ตามหลักของครูบางวดนี้บ่มีศูนย์
ครับ บ่มีศูนย์ ครับของครูบางวดนี้ไม่มีศูนย์พี่น้อง
0กับ6บ่มี
0กับ6บ่มี
แม่น
เพราะว่ามี3มี4มี5มี7มี8มี9บ่มี0กับ6 กับของครูบา
แม่น 0กับ6บ่มี
ครับ ผู้ใดมักหน่อยๆนี่เลยบอกครูบา57กับ91เลย
แม่น
โอ้ครับท่านผู้ชม
ที่มันเป็นไปได้ว่าคัน9คือ91
ครับ8จังไหนครูบาคือว่า8นี่ บ่เด่น
มันบ่เด่นตามสูตรครูบามันนั่น
ครับ
<coughs> มันมาสองรอบแล้วครูบาก็เลยว่าตัดทิ่ม8
8นี่แม่นบ่ครับ
แม่น
บ่เด่น นะครับเนาะ
มันบ่เด่น
งวดที่ผ่านมาก็มี8อยู่แต่ว่าก็บ่มาท่านผู้ชม มา7งวดที่ผ่านมา6 7 8เลขติดครูบามา7เนาะครับท่านผู้ชม
แต่ให้วิ่งบ่ถึกเนาะ
ครับครูบาเพิ่นจับมา เพราะว่าครูบาก็เน้นย้ำว่าใน3ตัวนี่ครับผมมาทุกงวดเลขติดครูบา นะครับ FC ที่ ครับที่รับชมนี่ก็ว่าเลขติดครูบานี่มาทุกงวดพี่น้อง789เนาะครับถ้าบ่ชอบที่ครูบาจับประกบ นะครับเนาะยึดนะครับเนาะเอาเลขติดครูบาเป็นหลักไว้เลย นะครับท่านผู้ชมเอาเป็นหลัก
คือว่าง่ายก็เอาไปหาใส่เลขดับซะก่อน
ครับ
ว่ามันดับตัวใดอัน3ตัวนี่
ครับ
ตัดออกตัดออกก็ให้มันคัดให้มันเหลือตัวเดียว
ครับผม
มันจะง่าย
แต่ของครูบางวดนี้8ดับปะครูบาหรือจังได
8อ่อน
8อ่อน
<coughs>
กับ
มันบ่มาแฮงคือ9กับ7
ครับ9กับ7มาแรงครูบาว่าท่านผู้ชม นะครับเนาะ
แต่ว่า8ถ้า8เนี่ยคันมันจับคู่ได้นี่ครูบา
ครับ
แต่ว่ามันบ่อยากกะนั่นปานใดนะ ก็เลยว่า บ่อยากให้ปานใด8
ครับ8อ่อนครูบาว่าท่านผู้ชมงวดนี้
เพราะ83ก็บ่ได้
ครับ
85ก็บ่ได้ 82
83ก็บ่ได้85ก็บ่ได้
81ก็บ่ได้
ครับผม
มันคันแม่นมันได้มันก็สิมาจับสิคู่กันในนี่เลย
87 89นี่เด้อครับครูบา
แม่น
<laughs> เอาพี่น้องนะครับเนาะ
ตัวนี้ก็ได้
แคปหน้าจอนะครับ FC ถามเข้ามาหลายครับผมครับเลขติดคู่บาเนาะพี่น้องงวดวันที่1กรกฎาคม 2566 ครับ มาแล้วนะครับคู่บากให้เลยนะครับเนาะย้ำเลขติดเดินดีทั้งปีพี่น้องนะครับถ้าพอชอบตามที่คู่บาจับให้นะครับยึดเลขติดเป็นหลักงวดนี้คู่บาว่า789นะครับ8นี่ตัดเลยครับเพราะว่า8นี่ออนพี่น้องนี่ครับให้เด่นเหลือ7กับ9นะครับผมครับสูตรประกบกับ3 4 5พี่น้องครับสูตร2กับชนกันที่7 8 9นะครับเนาะจับคู่ง่ายงวดนี้ครับ ถ้าชนกันแล้วบ่พลาดนะครับครูบาว่าถ้าชนกันแล้ว นะครับ เอาพี่น้อง จับคู่37 38 39
เลขติดนี่เดี๋ยวนี้มันคือสิเป็น100กว่างวดแล้ว
แมนครับยังไม่หลุดนะครับ
เพราะว่าพลาดแค่3เทื่อ
<laughs> ครับผม
มันก็ว่าเชื่อถือได้อยู่นะ
แมนครับครูบา ครับเอาครับ37
เชื่อถือได้
38 39 47 48 49 57 58 59 91นี่เป็นสูตรที่ครูบาให้เบิ่งนะครับสูตรตัดออกมาแล้วจะเหลือเด่นแค่91กับ57ได้พี่น้องเด้อ ติด8นี่ครูบาตัดพี่น้อง8อ่อนนะครับเนาะครับถ้าเหลือจะเป็น39 49 59นะครับ5นี้ก็เด่นนะพี่น้องนะครับเอามาใส่57 59ได้ครูบาว่าถ้าชอบน้อยๆ57 59 91นะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าถ้าครูบาตัดให้นะ มันฮอดบ่มีเลยแหละเก้าอยู่ในนี่
ครับ ละเก้ากันทันแล้ว
แม่นบ่มีเลย
ครับจะเหลือแค่57นี่บ่ครับครูบา
แม่นมันสิเหลือสุดในนี่มันสิเหลือ57ตัวเดียว
เหลือ57ตัวเดียวเอาเน้นๆพี่น้องนะครับแคปหน้าจอครับผม กราบขอบคุณครูบาท่านผู้ชมครับ เราขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุมสุขคนครับสุขภาพแข็งแรงครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับเนาะครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ